ก็ขอแบ่งปัน ขอตั้งชื่อเรื่องว่า อภัยคนเห็นแก่ตัว ด้วยการให้นะครับ ฟังดูก็ อะไรจะใจบุญปานนั้นก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่ายังเคยย้ำเตือนเสมอว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรยังไงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งแรกเราก็ทำเพื่อตนเองก่อน ถ้าเราทำเพื่อตัวเองดีแล้วเนี่ยมันก็จะขยายไปสู่คนใกล้ชิดและคนรอบข้างเองนะครับ ก็เราต้องมาฝึกฝนจากตัวเอง ย้ำอีกครั้งครับ ชื่อเรื่องก็คือ อภัยคนเห็นแก่ตัวด้วยการให้นะครับ ก็เอาเรื่องแรงบันดาลใจก็น่าจะมาจากเมื่อวานนี้ฮะ มีเหตุคือว่าผมมีพระมีแหวนที่เป็นโบราณอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพลอยมีเพชรฝังไว้ก็คือเก็บมานานแล้ว แล้วมีโอกาสที่คิดว่าเอ๊ะเราคงน่าจะมีโอกาสได้ไปขายเพื่อเอามาทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า เพราะว่ามีไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไร แล้วเรื่องไอ้การสะสมเก็บไว้นู่นนี่นั่น ผมก็พยายามจะสละละวางอะไรพวกนี้ลงให้มากที่สุด อะไรที่มันเป็นของที่ฝากไว้ของเก็บสะสม ก็คิดซะว่ามันแบบอยู่ในใจเราว่ามันมีความซาบซึ้งถ่ายรูปไว้ดูหรือเอาไว้คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะฮะ สู้เอาไปขายแล้วเกิดประโยชน์สร้างประโยชน์ดีกว่า แล้วก็เล่าที่มานิดนึงด้วยตัวพระหรือแหวนที่ล้อมเพชรใส่พลอยอะไรพวกเนี้ยมันก็มีมูลค่าอยู่พอสมควรนิดนึงนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่เราก็รู้มูลค่าของมัน รู้เวลาของมันว่ามันทำมานานแค่ไหน ใช้เพชรอะไรพลอยอะไรยังไง มูลค่าพระเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้วย ยอมรับว่าเคยอดีตเราเคยเอานำไปจำนำอะไรกันบ้างนะฮะ เพื่อเอามาใช้จ่ายใช้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ราคา กับเขาเรียกว่าต้นทุนเล็กๆไว้บ้างแล้วว่าตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ โอเค แล้วเมื่อวันหนึ่งเรามีความจำเป็นที่ต้องขายหรือเราคิดจะขายจริงๆนะฮะ เราก็ไปติดต่อแน่นอนเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตติดต่อร้านนู้นร้านนี้ จนสกรีนดูแล้วว่าร้านเนี้ยดูดีที่สุดแล้ว เราก็เลยนัดแนะไปขายนะครับ เราก็โอเคให้เขาดูตีราคา เราก็มีตัวเลขในใจ แต่เราก็คิดว่าโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะลดลงได้นิดหน่อย แล้วก็เพื่อที่จะขายออกไปเพื่อเอามาทำประโยชน์ แต่สิ่งที่ผมได้รับก็คือทันทีที่เขาดู ทันทีที่เขาพิจารณา แล้วเขาก็ส่งไปให้ทางหน่วยกลางอะไรของเขาช่วยดูนะครับ แล้วเขาก็เริ่มพูดขึ้นมาทันทีในแง่ลบ ลบแล้วก็ลบเลย ทุกอย่างที่ผมนำไปมันดูไม่ดีไปหมด เพชรเก่ากว่า 30 ปี เหลี่ยมเพชรไม่ดี พลอยมีตำหนิ ทองก็เก่าอะไรอย่างเงี้ย พระอะไรเหรอถามผม ผมก็ตอบไปว่าเขาคือพระอะไรนะครับ ซึ่งผมก็ estimate ราคามาหมดแล้วทุกอย่างนะ ก็บอกไป โอเค สรุป ปุ๊บ เขาก็บอกราคามา แต่ฟังดีๆนะครับก่อนหน้าเนี้ยเขาปูพื้นด้วยการว่าด้วยการทำติดลบ คือ feeling ที่ผมได้รับเนี่ยมันคือการกดราคาคือบอกพยายามจะบอกลูกค้าว่าราคามันต่ำมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้เพื่อที่จะซื้อเข้าด้วยราคาที่ถูกนะฮะแล้วผมเข้าใจธุรกิจนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะซื้อของเข้าเต็นท์รถหรือของมือสองหรืออะไรเนี่ยซื้อไปเพื่อไปขายต่อทำราคาอันนั้นเข้าใจได้แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยผมสัมผัสได้ว่ามันคือภาษาขอโทษนะครับหยาบๆเลยคือเห็นแก่ตัวคือพยายามที่จะกดราคาให้มากแล้วไปขายให้ได้กำไรมาก ผมไม่แน่ใจว่าเขามีจรรยาบรรณในการซื้อขายของไหมนะครับที่ว่าเฮ้ยเราจะเอากำไรประมาณสัก 20% 30% ประมาณนี้ เก็บไว้นานหน่อยกว่าจะปล่อยออกได้บวกดอกเบี้ยอะไรแล้วผมไม่แน่ใจว่าจรรยาบรรณในอาชีพอื่นมีไหมแต่อย่างสมมุติอาชีพที่เป็นวิชาชีพเนี่ยอย่างผมเนี่ยหรือว่าหลายอาชีพเนี่ยมีแน่นอนเรามีจรรยาบรรณนอกจากทำงานให้ไปได้อยู่เลี้ยงชีพได้แล้วเนี่ยเรายังคงต้องมีจรรยาบรรณคือกำไรตามสมควรด้วยแต่สิ่งที่เขาทำคือมันไม่ใช่นั่นน่ะครับผมก็เลยโอเคตอนแรกก็โกรธโกรธโกรธพีกๆขึ้นไปเรื่อยๆจนพยายามทำใจลงแล้วก็บอกกับตัวเองว่าโอเคเขาก็แค่พยายามจะได้สารหลั่งสมองชีวิตชนิดหนึ่งนะครับผมเรียกว่าโดพามีนแล้วกันคือเขาพยายามที่จะทำกำไรมากๆแล้วเขาก็จะได้รับการตอบรับจากออฟฟิศหรือบริษัทเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ใจเย็นแล้วก็ ให้อภัยเขาแล้วก็พยายามจะบอกเขาเบาๆแต่ก็บอกได้ไม่ได้มากอะนะครับว่าเราไม่ควรจะทำอย่างงี้นะเราควรจะแบ่งแยกให้ชัดเจนว่าราคาอะไรและอธิบายให้ลูกค้าฟังอันนี้แหละครับคือ แรงบันดาลใจในการพูดว่า อภัย กับคนเห็นแก่ตัวนะฮะ ด้วยการให้ อันนี้ผมกลับมาเรื่องสารนิดหนึ่งแล้วกันวันนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับคนเราอยู่ในชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราอยู่เพื่อให้มีความสุขคราวนี้เราแค่บางทีเราอาจจะสับสนว่าความสุขของเราคืออะไรผมแบ่งอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะอันนี้วิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะความสุขของเราอาจจะมีสัก4ตัวแล้วกันจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้อย่างที่เคยเล่าหลายครั้งแต่ก็อยากจะให้พิจารณาอย่างนี้อย่างเซโรโทนินนะฮะเราทำเพื่อตัวเองเราอย่างเหมือนผมออกมาวิ่งเนี่ยมันไม่ได้มีใครมาสั่งไม่ได้มีอะไรแต่พอเราทำเสร็จแล้วหรือเราทำได้ดังที่ตั้งใจแล้วเรามีความสุขอันเนี้ยถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรแล้วคุณทำสำเร็จง่ายๆไม่ต้องเรื่องยุ่งยากอะไรแค่กวาดบ้านทำความสะอาดบ้านคุณทำเสร็จคุณก็มีความสุขแล้วไอ้นี่แหละครับคือสารเซโรโทนินก็คือว่าภูมิใจกับตัวเองอันเนี้ยเราควรทำ นะครับอันที่2ออกซิโทซินคือทำให้คนที่เรารักอาจจะไม่รักก็ได้อาจจะเป็นคนข้างถนนหรืออะไรเราทำประโยชน์ให้เขาเจอ เขาสมมุติว่าเจอขอโทษขออภัยนะฮะขอทานเจอขอทานเราให้เขา20 บาทเท่าที่เราให้ได้แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วและยิ่งคนใกล้ชิดครอบครัวลูกเต้าเราให้อะไรเขาได้เราทำอะไรให้เขายิ้มได้ นั่นก็คือความสุขแล้ว นะฮะอันนี้ออกซิโทซินและอันสุดท้ายแล้วกันเอาความสุขก่อนนะฮะก็คือประมาณ อันนี้เอาแทรกนิดนึงก็แล้วกันแทรกเพราะว่าหัวมันขึ้นมานะก็คืออันเนี้ยที่ผมพูดก่อนไปก็คือโดพามีนไอโดพามีนเนี่ย มันคือสารสร้างความสุขจริงแต่เราพยายามอย่าไปเอามันนะครับมันคืออะไรมันคือคนอื่นให้รางวัลกับเราเราเล่นการพนันคนอื่นให้เราเรา ทำอะไรแข่งกีฬาถ้าเราแข่งกีฬาเพื่อเราหวังที่จะเราไปชนะแล้วเราได้รางวัลอันนั้นแหละเราหวังละหวังโดพามีนละประมาณนี้ไอสารตัวนี้จริงๆแล้วมันได้มันดีไหมมันดีนะฮะแต่ว่าเราไม่ต้องไปต้องการมากถ้าเมื่อเราต้องการมากเมื่อไหร่มันก็จะเริ่มมีความทุกข์แล้วก็คือแค่ว่าทำอะไรให้คนอื่นเพื่อหวังให้คนอื่นให้รางวัลอย่างนี้ไม่ดีในระหว่างเดียวกันถ้าเราอย่างสารออกซิโทซินอย่างที่ผมเล่าเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรเราทำให้เขาเขายิ้มได้เขาอยากซื้อของอะไรซื้อสิเราสนับสนุนเขาแล้วพอเขาได้ของมาเรายินดีด้วยเนี่ยคือความสุขแต่ถ้าสมมุติเราอยากได้ของในมุมกลับกันนะครับเราอยากได้อะไรอยากได้อะไรอยากให้เขาซื้อให้แล้วเขาไม่ซื้อให้เรามีความทุกข์แล้วถ้าเขาซื้อให้จริงอยู่ว่าเราได้โดพามีนจริงแต่มันก็เป็นความสุขที่มันไม่ยั่งยืนเราต้องไปพึ่งเกี่ยวพากับคนอื่นไม่เหมือนกับสารอย่างที่ผมบอกตอนแรกเซโรโทนินเราทำเอง ออกซิโทซินเราทำให้คนอื่นแล้วเราก็ได้เองและสุดท้ายที่นึกขึ้นมาได้สุดท้ายเลยก็คือเอนโดฟินเอนโดฟินก็คือง่ายๆคนอาจจะคุ้นชื่อคำนี้ถ้าคุณออกกำลังกายถ้าคุณเซอร์ไพรส์คุณตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีการเหงื่อไหลหัวใจเต้นแรงมันก็จะเกิดขึ้นสิ่งพวกนี้เราทำได้โดยไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับใคร นะครับอันนี้คือความสุขโดยวิทยาศาสตร์หรือความสุขโดยธรรมชาติที่สัญชาตญาณหรือโลกนี้ธรรมชาติให้เรามาซึ่งเราจัดสรรสร้างเองได้ นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ในเรื่องของก็ต้องพยายามนิดนึงนะมันไม่ได้เรื่องง่ายเนาะที่จะอภัยคนเห็นแก่ตัวด้วยการให้ได้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพยายามทำไปด้วยกันผมก็จะฝึกฝนต่อไปก็ฝึกฝนด้วยกันนะครับ